ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคมครับ ก็เป็นมื้อออนทัวร์จังหวัดอุดรครับผม แต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้มาอ่าไหว้ขอพรสักการะที่วัดคำชะโนดก่อนครับอ่ามีทีมงานบนไว้บางส่วนครับก็มาแก้บนกันมาขอพรเพิ่มครับผมก็พ้อกันครับจังหวัดอุดรครับ เป็นสุดท้ายของการออนทัวร์ในภาคอีสานครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจนะครับบวงสรวงองค์พญานาคอยู่คำชะโนดนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็สิไปเมเจอร์เซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ ไปพ้อพี่พ้อน้องอยู่หันครับแต่ข่าวว่าพี่น้องมาถาหลายหลายดีใจแฮงครับ เดี๋ยวพ้อกันอยู่เซ็นทรัลอุดรธานีครับผม
นะครับได้คลิปพร้อม
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อเอิญค่ะ
เอ่อรู้สึกว่าประทับใจค่ะ แล้วก็รู้สึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับเอ่อความตายเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องดูเป็นธรรมชาติค่ะ นักแสดงเป็นกันเองมากเลยค่ะ
รู้สึกเศร้าใจค่ะ จริงๆจริง ๆ เป็นหนังที่แบบว่ามีอารมณ์ครบทุกอย่างเลย ทั้งเศร้าสนุกขำแล้วก็แบบร้องไห้ หนูแบบว่าร้องไห้ตั้งแต่กลางเรื่องเพราะแบบว่าหนูคิดว่าแบบแม้แต่ช่วงเวลาชีวิตสุดท้ายของเขาเราแบบยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขาเลย ต้องแบบโอ้โห
ประทับใจค่ะ
สุดท้าย ใช่ค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
เต็มสิบให้
ให้ร้อย
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
หนูให้เกิน ค่ะ
ขอสามคำให้กับสัปเหร่อหน่อยครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ดีมากๆค่ะ
กลัวความตายไหม
ไม่กลัวค่ะเพราะว่า
ไม่กลัวค่ะ
เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายความตายก็ต้องมาหาเราทุกคนเหมือนเดิม ไม่มีใครหนีความตายรอด
แล้วกลัวผีไหม
ไม่กลัวค่ะ
กลัว กลัวนิดนึง
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง เราผ่านสามแยก ทางเปลี่ยว แล้วมีคนซ้อนท้ายแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครประโยคแรกที่เราจะพูดอ่ะเอ่อจะพูดว่าอะไร
หนูหนูไม่พูดอะไรหนูสติหนูเตลิดอย่างเดียว
หนูวิ่งอะค่ะ <laughs> ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ หนังไทยเรามีดีกว่าที่คิดมากๆค่ะ แล้วก็สุดยอดมากค่ะ อยากให้คนอื่นได้มาเห็นชีวิตวิถีไทยบ้านด้วยค่ะ
ค่ะชื่ออูนะคะ วันนี้ก็มาดูสัปเหร่อครั้งที่สองแล้วค่ะ
ความรู้สึกที่ดูเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสนุกมากเลยค่ะ ชอบนักแสดงมากเลย เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ตอนแรกเหมือนจะหนังผีที่น่ากลัวแต่สนุกกว่าที่คิดค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ให้เต็มสิบไม่มีหักค่ะ
ขอสามคำให้กับหนังหน่อย
สนุกสุดเหวี่ยงค่ะ
พี่กลัวความตายไหม
ถ้าถามว่ากลัวความตายไหมอันนี้ก็ถ้าคิดว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะ
ความตายที่พี่กลัวนี้เป็นเป็นแบบไหน
อ๋อ พี่กลัวเจ็บตอนตายค่ะ
แล้วพี่กลัวผีไหมครับ
ไม่อะค่ะ เพราะพี่คิดว่ามันมันไม่เกี่ยวกับเราอะเขาก็อยู่ในโลกของเขาอะค่ะ
ถ้าวันหนึ่งพี่เดินทางกลับต่างจังหวัดมีคนซ้อนท้ายพี่
โอ้ถ้าให้เราจินตนาการพี่ก็ว่ามันก็น่ากลัวนะคะ แต่ทุกสิ่งมันอยู่ที่จินตนาการของเราค่ะ
ครับผมอ่ะประโยคแรกที่พี่จะพูดกับ กับสิ่งนั้นคืออะไร
อ๋อ อย่ามาหาเราเลย อ่าฝากทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้รับชมให้ติดตามให้รับชมกันเลยค่ะ รับรองว่าสนุกจริง ๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแน็กนะครับ
หลังจากดูหนังจบรู้สึกยังไงครับ
สนุกครับ ทั้งร้องไห้ด้วยครับ ออกจากโรงน้ำตาไหลแล้ว
สิบให้กี่คะแนน
โหผมให้เกินร้อยเลยครับ
ขอสามคำให้กับหนังหน่อยครับ
ชอบมาก ๆ ครับ ครับผม
พี่กลัวความตายไหมครับ
ก็ ตอนแรกก็กลัวครับ ดูหนังก็เริ่มได้เข้าใจอะไรหลายอย่างครับ
ตายที่พี่กลัวที่สุดคืออะไรครับ
อะไรนะครับ น่าจะเป็นความรักครับ น่ากลัวที่สุด
พี่กลัวผีไหม
ไม่กลัวครับ แต่
ถ้าวันหนึ่งพี่ขับรถไปเงาปริศนาซ้อนท้ายพี่ประโยคแรกพี่จะพูดพี่พูดว่าอะไร
ก็โอ้ my god แล้วกันนะ <laughs> ครับครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ สนุกมากครับเรื่องนี้ผมให้เต็มสิบเลยครับ
ค่ะ ชื่อน้องออมสินค่ะ
ดูหนังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกชอบมากค่ะ คือตัวหนังอะค่ะ มีทั้งตลกแล้วก็มีทั้งแบบความน่ากลัวอยู่ในตัวค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะตลกแบบตลกธรรมชาติออกมามากกว่าค่ะ แต่ว่าฉากที่พี่ไปเข้าโผงมาก็น่ากลัวมากเลยค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ให้ร้อยเลยค่ะร้อยเต็มสิบเลย
ครับขอสามคำให้กับหนังหน่อยครับ
สนุกมากค่ะ
ครับผมพี่กลัวตายไหมครับ
เอ่อทุกคนกลัวตายค่ะ แต่ว่ายังไงวันหนึ่งเราก็ต้องตายก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
อ่าแล้วพี่กลัวผีไหมครับ
<laughs> อันนี้กลัวมากค่ะ ใช้ชีวิตทุกวันแบบกลัวผี
แล้วถ้าวันหนึ่งพี่อ่ากลับบ้านคนเดียวแล้วมีผีซ้อนท้ายประโยคแรกที่พี่จะพูดพี่จะพูดว่าอะไรครับ
จะหนูจะพูดว่าเอ่อไปทางใครทางมันนะคะ <laughs> เอ่อก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาร่วมสนุกร่วมดูหนังเรื่องสัปเหร่อกันนะคะ เพราะว่าหนังสัปเหร่อเนี่ยพี่ต้องเตเขาทำมาดีมาก แล้วก็พี่ๆทุกคนก็แสดงได้ดีมากด้วยค่ะ อยากจะให้ทุกคนมารับชมกันเยอะๆนะคะ อยากให้ทะลุหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปปี้ค่ะ
ดูหนังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบเลิกกลัวผีไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่กล้านอนเลยค่ะ กลัวผีที่ใบข้าวค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ร้อยไปเลยค่ะ
ให้พันค่ะ
ขอสามคำให้กับสัปเหร่อหน่อยครับ
น่ากลัวมากค่ะ
พี่กลัวตายไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทุกคนก็เกิดมาก็ต้องตายอยู่ดีอะค่ะ
แล้วพี่กลัวผีไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ
อ่าถ้าวันหนึ่งอันนี้สมมตินะพี่ขับรถผ่านสามแยก ซึ่งมีเงาดำๆซ้อนท้ายประโยคแรกที่พี่จะพูดอะพี่จะพูดว่าอะไร
ขืนมาเฮ็ดหยัง ก็ขอเชิญชวนคนที่ยังไม่มาดูนะคะ ต้องลองดูค่ะ ปากต่อปากพูดไม่เท่ามาดูเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ
ดูสัปเหร่อจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ชอบมาก หนูร้องไห้ตอนฉากสุดท้ายด้วย
เต็มสิบให้กี่คะแนนครับ
ให้สิบเลย
สามคำให้กับสัปเหร่อหน่อยครับ
ต้องลองดูค่ะ สนุกมาก
พี่กลัวตายไหมครับ
ตั้งแต่ดูมาก็คือไม่กลัวแล้ว
เอ้าทำไมไม่กลัวครับพี่
เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนหนูตรัสรู้แล้วตอนนี้
พี่กลัวผีไหมครับ
กลัวค่ะ
อ่าถ้าสมมติวันหนึ่งพี่ขับรถไปแล้วมีใครก็ไม่รู้ซ้อนท้าย ประโยคแรกที่พี่จะพูด พี่จะพูดว่าอะไรครับ
พูดได้เหรอคะ หนูหนูรู้สึกว่าหนูจะเป็นลมก่อนอ่ะ หนูน่าจะไม่ทันได้พูดอะไร
เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ดูสัปเหร่อหน่อยครับ
ต้องมาลองดูกันเยอะๆค่ะ แล้วก็จะได้ดูหนังผีอีกมุมหนึ่งสนุกมาก
เปิดเลย
เสียง
อุ้ย
มีเสียงบ่น้อยอยู่นี่นะ
คนละปีพ่อ
ขออนุญาตถ่ายรูปแน่เด้อครับ
นะสามสองหนึ่ง
ครับผมให้กล่องแน่ผมให้กล่องแน่เด้อ
สองหนึ่งครับสาม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเฮาทีมงานไทบ้าน ครับแล้วก็นี่ก็เป็นนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับอ่าภาพยนตร์เรื่อง
สัปเหร่อ
ครับผม
อันนี้คือใบข้าวตัวจริงปะเนี่ย
ครับใบข้าวมีสองคนเลย
อันนี้แนะนำก่อนแนะนำก่อน
ครับผมอัจฉริยะศรีทาครับรับบทเป็นสัปเหร่อศักดิ์ครับผม
ค่ะปริมชมพูมาศค่ะรับบทเป็นปริมค่ะ
ครับต้องเตทิติศรีนวลครับรับบทเป็นผู้กำกับครับ
สวัสดีค่ะแพมมี่สุธิดานะคะรับบทใบข้าวไทบ้านเดอะซีรีส์ค่ะ
ข้ามก็ได้ค่ะ
กำลังหยิบถาฟังอยู่ไหม <laughs> นะครับผมสวัสดีครับดงเด้งณัฐวุฒิเสนบุตรครับรับบทเป็นจาหลอดครับ
อีกอย่างต่อ
วันนี้ที่ฉลองครบรอบสองร้อยล้านนะคะ
ครับอ๋อ ครับกะขอบคุณครับที่บอกเคยคิดเคยฝันว่าอ่าสิบเอ็ดมือหนังไทบ้านที่เฮ็ดเงินได้สองร้อย สองร้อยล้านครับกะ กะขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ที่ยังติดตามกันที่ยังให้กำลังใจกันที่ยังสนับสนุนหนังอีสานบ้านเฮ้าครับผมกะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังใจที่ให้เฮ้าอยากเห็นงานดีๆแบบนี้อีกต่อไปครับกะฝากไปน้ำเด้อครับสัปเหร่อครับยังเข่าโล่งอยู่ครับไปเบิ่งได้ครับให้ยอดมันไหลขึ้นเรื่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ฝากด้วยนะคะ ฝากจักรวาลไทบ้านแล้วก็ภาพยนตร์สัปเหร่อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับผมกาฝากพี่น้องชาวอุดรนะครับผมวันนี้นะครับมีการต้อนรับแบบอบอุ่นทุกที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นท่านตึกคอมแล้วก็ที่นี่ที่จะถ่ายกับบิ๊กซี่พี่น้องยังถ่ายแต่เสาหอดคำคือเก่าครับจังใดก็ขอขอบคุณในการต้อนรับนะครับผมเป็นอย่างดีครับรักๆครับ
ไอเซียง ไอเซียงอยู่นี่บอ ไอเซียงอยู่นี่บอสวัสดีค่ะ
เว้าความกันว่า
ชื่อเฟรมครับ
ชื่ออิงจ้ะ
หลังจากเมืองนั้นเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกคิดฮอดอ่ะย่ายครับ
เต็มสิบเป็นคะแนนครับ
เต็มสิบให้ร้อยเลยครับ
เต็มสิบให้ ล้านเลยจ้ะ
ถามว่าไหนกันหนัง
ม่วนมากๆครับ
มากจ้ะ
เจ้าอยากเข้าตายบ่
บอครับ
เอาไปไหนกูก็อยาก
ทุกคนเกิดมาตั้งแต่อยู่แล้วครับ
ก็อยาก
เราอยากผีบ่
บอ
อยาก
เอาไปไหนกูก็อยาก
เคยเห็นครับเลยประหยัด
สมมติว่าเดือนหนึ่ง สองคนเนาะขับมอไซค์ไปนำกันซ้อนท้ายอีกคนที่สามประโยคแรกที่พวกทูสองคนสิบอกสิบอกว่าหยัง
กะเรียนครับ
แล่นคือกันจ้ะ
ก็มาเบิ่งหลายๆนะครับ สนุกมาก
มาเบิ่งหลายๆกันจ้ะม่วนมาก
ชื่อจอนครับ
ชื่อซีดครับ
เป็นยังไงครับหลังจากเบิ่งหนังแล้วรู้สึกจังไดเนี่ย
ม่วนครับ
ก็หนังครบรสครับมีแบบหลากหลายครับหลากหลายครบรส
เต็มสิบให้จักคะแนนครับ
ขอให้ร้อยเลยครับเต็มสิบดีครับดีมาก
ขอสามคำให้กับหนังนะครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ
อายันความตายบ่
บอครับ
บอครับ
เป็นอย่างที่บ่อยาก
เป็นเรื่องปกติครับอย่างปกติของคนเฮาครับ
คือกันครับปกติครับทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้วครับ
แล้วอายันผีบ่ครับ
ย่านครับ
อาจจะสมมติว่ามือหนึงไอ้ขับรถไปเนาะแยกกันไปเนี่ยแต่มีเงาดำๆขึ้นซ้อนซ้อนท้ายรถประโยคแรกที่ไอ้สิบอกไอ้สิบอกว่าอย่าง
มันอย่างน้อวะ
ก็สิบ่เว้าหยังครับวิดรถอย่างเดียว
เชิญชวนให้มาดูหนังนะครับสัปเหร่อครับหนังอีสานบ้านเฮานะครับเต็มสิบนี่ให้ร้อยเลยครับเพราะว่าครบรสครับผม
แม่นครับม่วนคักครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราออนทัวร์กันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะขอบคุณนะคะแฟนคลับจักรวาลไทบ้านขอบคุณแฟนคลับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อขอบคุณทุกคนจากใจเลยนะคะวันนี้ดีใจมากๆเลยทุกคนมาหาเยอะมากเพราะว่าเราไปกันมาสามที่ที่แรกก็คือเซ็นทรัลอุดรที่ที่สองก็คือตึกคอมแล้วก็ที่สุดท้ายนะคะที่บิ๊กซีอุดรธานีทุกคนให้การต้อนรับเราอย่างดีมากๆเลยหวังว่าโอกาสหน้าเราจัดออนทัวร์ใหม่ทุกคนยังจะมาให้กำลังใจพวกเราอย่างนี้อยู่นะคะฝากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
สัปเหร่อสัปเหร่อค่ะ
สัปเหร่อครับ
สัปเหร่อ
สัปเหร่อ
สัปเหร่อค่ะ
สัปเหร่อ
สัปเหร่อ